สวัสดีครับ พบกับรายการ TechForward กันอีกครั้งหนึ่งนะครับ ผมวสันต์นะครับ แล้วก็มาพบกับคุณเติ้งสักกลินนะครับ และคุณมิกพงศธรนะครับ สัปดาห์ที่ผ่านมานะครับ ก็มีงานอีเวนต์ขนาดใหญ่ของวงการ ไอ ที นะครับ ก็คืองาน Microsoft Build นะครับ ที่เป็นงานเปิดตัวครั้งใหญ่ของ Microsoft อีกครั้งหนึ่งนะครับ เป็นงานประจำปี เพราะว่า Microsoft มีงานประจำปีประมาณสักสองงานนะครับ ช่วงต้นปีกับปลายปีนะครับ ในปีนี้เนี่ยด้วยความที่เป็นปีแห่ง AI นะครับ Microsoft ก็เปิดตัวสินค้าหลายอย่างนะครับ เรามาคุยกันดีกว่าว่ามีอะไรบ้างนะครับ ผมว่าข่าวใหญ่ที่สุดในรอบของงาน Build ครั้งนี้ จริงๆแล้วข่าวใหญ่ที่สุดที่เขาอยากจะโชว์เนี่ยคงเป็นเรื่องของ Copilot นะครับ ก็ Microsoft ก็นำ AI เข้าไปทุกที่ ตอนนี้เป็นบริษัท Copilot Company เรียบร้อยแล้ว
อา
คือ คือ
เป็นฟีเจอร์เด่นของเขา
คือ ใช่ คือผมว่าผมเห็น
ชื่อชื่อติดหูมาก
ใช่ คือผมว่าผมเห็นนามสกุล Copilot นี่เยอะกว่าชื่อของ Microsoft เองอีกอะ คือเป็นแบรนด์อื่นแล้วบวก Copilot มากกว่าที่เป็น Microsoft เมื่อก่อนจะเป็นต้อง Microsoft ขึ้นหน้าแล้วก็ชื่อสินค้าใช่ป่ะ อัน
ใช่
ครับ
นี้คือชื่อสินค้าเริ่มดันมาข้างหน้าแล้ว Copilot ต้องตามท้ายเป็นนามสกุลตลอดเวลา
เขามีเหตุผลไหมครับ ถ้าลูกค้าจะเลือกอะไรสักอย่างหนึ่งนี่ เขาก็ อ๋อ มีคำว่า Copilot ก็จบเลยเปล่าครับ อย่างนั้นไหม?
ผมว่ามันก็ present ได้ว่ามันเป็นสินค้าตัวนี้มีช่องแชทอยู่ข้างๆ แล้ว แล้วใช้มันควบคุมได้
ผมว่าชื่อมันติดหูแล้วประมาณติดตลาดแล้วประมาณหนึ่ง
ครับอืม
อืม
นะผมว่า
ดีไม่ดีอะฝ่าย marketing อาจจะรำคาญหัวใจอยู่ไม่ชอบชื่อนี้อะไรเงี้ย แต่ว่าพอมันเริ่มจาก GitHub ใช่ไหม ตอน GitHub ก็ไม่มีใครไปยุ่ง
ใช่ใช่
ตอน GitHub ก็
อืม
เอ้ย product มัน geek มาก ก็ไม่มีใครไปยุ่ง <laughs> เออ
ใช่
แต่ว่ามันไปแล้ว แล้วมันก็ต้องเลยตามเลยอะไร
ก็ Copilot ก็ตอนนี้ก็คือเตรียมที่จะมีใน Windows ถูกไหมครับ แต่ว่ายังยังยังไม่พร้อมใช้เนาะ
อืม
แค่เป็นตัวที่พร้อมจะมีเปล่า ใน Windows สิบเอ็ด
ใช่ครับ Windows สิบเอ็ดเท่านั้นถ้าใครอยากค้างอยู่
ก็เขาทำอะไร
Windows สิบ ก็น่าจะอด
ผมว่าน่าจะเป็นแบบว่าฟีเจอร์ชูโรงที่ทำให้คนอยากอัปเกรดมาเป็น สิบเอ็ด ด้วยประมาณหนึ่งเหมือนกัน
อืมแต่ว่าตอนนี้เนี่ยที่เขาโชว์เนี่ยก็ยังใช้ได้ เช่นว่าปรับ setting บางอย่างของ พี ซี ได้ที่เขาโชว์ในวิดีโอนะ เช่นว่า เอ่อ บอกว่าตอนนี้ต้องการทำงานโฟกัส มันก็จะเข้า focus mode ซึ่งมันก็คือการไปปรับ setting ของเดิมที่เรากดมุมจอแล้วไปกดโหมดโน้นโหมดนี้ เอานี่แหละ
อืม
ก็ยัง question อยู่ว่าตอนโชว์ก็เป็นแบบหนึ่ง แต่ว่าตอนใช้งานจริงเนี่ยมันจะควบคุมอะไรได้มากแค่ไหน
ตอนเห็นตอนดู demo อยู่ก็น่าสนใจเหมือนกันว่าแบบว่า เอ๊ะ มันจะสามารถตอบมาแล้วสามารถปรับมาเป็น setting ของ Windows ให้กดได้เลยขนาดนั้นจริงไหมขนาดไหนอะไรแต่เห็นในข่าวก็จะเห็นเขา
อืม
Windows ก็จะเชิญชวนให้มาอ่าเขียน plug-in เพิ่มใน Ecosystem นี้ด้วย
อืม
อืม
ก็น่าสนใจ
เพราะมันเป็น Add-on ที่เหมือนกับเรา เราก็คาดหวังว่าจะเห็นอยู่แล้วถูกไหมครับ จากเดิมที่แค่เราแชตถามแล้วก็ตอบมา เราต้อง action เราต้องไปทำเอง เพราะว่าแชตแค่พิมพ์คำตอบมาให้เราอะครับ แต่พอมารวมอยู่ใน Windows แล้วเนี่ย เขาก็ควรที่จะปรับได้เลย หรือว่าควรจะมี Plug-in ที่ทำเรื่องพวกนี้ได้ ก็ผมก็มองว่าเป็นเรื่องที่เราคาดหวังจะเห็นอยู่แล้ว
ใช่
อย่างตัวผมเองเนี่ยผมมองว่าอันนี้เนี่ยเป็นพัฒนาการขั้นน่าจะยุคต่อมาครับ คือถ้าเราดู ยู ไอ ของคอมพิวเตอร์เนี่ยตั้งแต่ยุคแรกเลยมันจะเป็น command line เดียวใช่ไหม ซี แอล ไอ เท่านั้นเปิดบูตคอมขึ้นมาเสร็จเนี่ยจะเห็น
อืมครับ
prompt มีกระพริบกระพริบอยู่ cursor กระพริบตัวหนึ่ง แล้วเราก็ต้อง
<laughs>
อา
เริ่มจากนั้น แล้วเรามาสู่ยุคที่ ยู ไอ ที่บอกว่า Mac หรือ Windows ใครเริ่มก่อน
อืม
ใครลอกใครเนี่ย
อ่า
ก็คือต้องไปคลิกเอา แต่ว่าเราต้องจำว่ามันอยู่ตรงไหน
อืม
ครับ
อื ยุคที่สามเนี่ย ยุคตอนนี้เนี่ย ผมว่าหลายคนใช้งานก็คือ เอาเข้าจริงแล้วเราไม่ค่อยได้จำแล้ว แต่เราพิมพ์ search เอา
อาครับ
อืม
ถ้าอ่า ถ้าใครใช้ Mac ใช้ Windows เนี่ยครับ ก็จะแบบพิมพ์คำสั่งเอาเลยว่า เช่นว่าอยาก capture screenshot อ่า เราจำไม่ได้แล้วว่าจริงๆแล้วมันคือปุ่ม Windows Shift S นะอะไรเงี้ย แต่ว่าเราเราพิมพ์คำว่า
อืม
screenshot ไปเพื่อบอกว่าให้มันเรียกโปรแกรม capture screenshot ขึ้นมา อันเนี้ยผมว่าหลายคนใช้งานกันก็คือมันมีตัว Lunch Box ที่ที่เราจะพิมพ์คำสั่งไปโดยตรง แล้วเราก็พยายามควบคุมมัน
จริงนะ
แต่ว่า
มันเหมือน
อย่างที่
เราก็ยังเรียกได้แค่ command เรายังเรียกได้แค่
เป็นตัวช่วย ครับ
command แล้วเราต้องมา พอโปรแกรมมันขึ้นมาปุ๊บ เราต้องการ edit รูป เราไม่ต้องจำคำสั่ง paint แต่ว่าเราบอกว่าเราเราพิมพ์ก็ว่า image editor อย่างเงี้ยมันก็ขึ้นมาได้ใช่ไหมแต่ว่าในยุคนี้เนี่ยเราอาจจะถ้า Copilot มัน work จริง เราก็ควรจะสั่งได้อย่างซับซ้อนขึ้น
อืม
อืม
ครับ แล้วก็ในภาษาที่ใกล้เคียงกับมนุษย์เข้าใจมากขึ้นด้วย
อืม
จริง ๆ คำสั่งอะผมมองว่าหลายคนก็ใช้อยู่แล้วนะครับ แต่เพียงแต่ว่าเราต้องพิมพ์ให้ตรง เช่น เราจะเข้าซี
อืม
เอ็ม ดี ใช่ไหมครับ เอ็ม เอส Word ไม่ใช่ เอ็ม เอส Word สิ ต้องเป็น WinWord Excel Power พี เอ็น ที ถ้าเราจะเข้า PowerPoint นะครับ เป็นคำสั่งที่แต่ต้องพิมพ์ให้ถูก
อืม
แต่ตอนนี้เราไม่ต้องพิมพ์ให้ถูกก็ได้ แปลว่าไม่ต้องเป็นคนที่รู้ชื่อโปรแกรมมันก็สามารถใช้ได้
ครับ อย่างก่อนหน้านี้อย่างทุกวันนี้เนี่ยเอาเข้าจริงแล้วตัวเวลา search เนี่ยตัว search ก็มักจะไม่ได้ search แค่จากชื่อโปรแกรมอย่างเดียว
อืม
ครับ
แต่จะ search จาก description ด้วย ซึ่งทำให้คำที่เราใช้โดย generic โดยทั่วไปเนี่ยมันจะเจอ ซึ่งก็เป็นเรื่องที่ทำให้ผมก็แอบโมโห Microsoft อยู่นิดนึง เพราะว่าเพราะ
อืม
Microsoft เนี่ยชอบตั้งชื่อ Product ซ้ำไปมา
<laughs> จริง
อาใช่ แล้วหา หา หายาก
โดยเฉพาะโดยเฉพาะ Microsoft Teams Microsoft Teams มี สอง โปรแกรมมีเวอร์ชัน Home กับเวอร์ชัน
อา
Business แล้วเวลาผมจะพิมพ์คำว่า Team แล้วผมจะเข้าโปรแกรมเนี่ยผมเข้าผิดทุกวันเลย
ครับ
ตอนนี้มีทีมเวอร์ชัน preview อีกตัวนะเป็นเป็นสามเวอร์ชัน
เออคืออย่างน้อยเข้ามาคุยงานกันคุยได้อันเดียวกันก็ยังดีใช่ไหมแล้วบางทีมันเข้า Home ไปเลย แล้วมันเปิดขึ้นมาปุ๊บกลายเป็นว่าจะคุยจะ set up account ไหมเฮ้ย set up ไปแล้วนี่หว่าอะไรเงี้ยก็จะเจอ
แล้วบางทีเราเข้า meeting ช้า เงี้ย ห้าสิบเก้า แล้ว อีกนาทีเดียว เงี้ย แล้วเปิดผิดโปรแกรมนี่ โอ้โฮ
ใช่ไหมครับ
เมื่อกี้พี่ริ้วพูดถึงตัว Search ใช่ไหม จริงมี benefit อีกอย่างหนึ่งนะครับ ผม ที่ผมเคยเจอก็แบบว่าตอนไปใช้ Windows ที่เป็นภาษาไทยเงี้ย แล้วเราหาชื่อโปรแกรมไม่เจอ เพราะเราไม่รู้ว่าชื่อโปรแกรมภาษาไทยเขาคืออะไร
อืม
ตัวที่เป็น description ที่พี่ริ้วพูดถึงก็ ก็ช่วยได้นะครับช่วยชีวิตเราได้แบบให้เราหาโปรแกรมที่
อืมครับ
ที่ต้องการได้นะครับ เป็น use case หนึ่ง
อืม
แล้วก็ Copilot นี่นอกจากแต่ว่าในเมื่อกี้ใน ใน Windows ยังไม่พร้อมใช้ใช่ไหมครับ แต่ว่าในเหมือนมี plug-in ตัว Bing หรือเปล่าครับ
อืมครับ
ที่ใช้ได้แล้ว
อันนี้เป็นภาพกลับของ Bing Chat ตอนนี้ Bing Chat น่าจะได้ใช้ทุกคนแล้ว ช่วงหลังนี้ Bing นี้คนเริ่มยินดีมาใช้ Bing กันมากขึ้น เพราะว่าจะอยากใช้ Bing Chat กัน
จริง
ถ้าใช้ Bing Chat ก่อนหน้านี้เนี่ย แล้วเวลาคุยกับ Bing Chat เนี่ย มันจะพยายาม search อยู่เรื่อยๆอยู่แล้ว
อืม
ครับ
ตั้งแต่ตั้งแต่ day one เลยแหละ คือตั้งแต่ Bing Chat เปิดตัวมาก็คือ เวลาเราถามอะไรไปเนี่ย มันจะพยายามไป search เว็บมาให้ แล้วเรามาประกอบคำตอบอยู่แล้ว แต่พอ ChatGPT เนี่ยเขาเปิดระบบ plug-in เนี่ย ตัว plug-in ของ Bing ก็ไม่ได้มีก่อนหน้านี้ ตอนนี้ก็มีแล้ว plug-in ตัวหนึ่งที่เลือกใช้ได้
แล้วก็เขายังจำกัดที่ สองพัน โทเค็นเหมือนเดิม ต่อหนึ่งครั้งที่เราส่งไปอะ ไม่งั้นเราต้องต้อง split เป็นหลายๆครั้ง
อ่าใช่ครับ อันนี้ก็เป็นเรื่องหนึ่งที่ยากเพราะว่ามันเป็นต้นทุนอะถ้าใครไปดู Azure OpenAI Service เนี่ยตัว Context ตัวโทเค็นใหญ่เนี่ยตัวแชทที่รับโทเค็นได้เยอะเนี่ยมันแพงมากแล้วว่าแพงมากไหมมันก็แพงแพงกว่าตัวเล็กค่อนข้างเยอะอย่างเงี้ยครับ
จริงๆเราก็มีประเด็นน่าสงสัยนิดนึงนะว่าแบบว่า Windows สิบเอ็ด Copilot เงี้ยมันน่าจะไปประมวลผลที่เซิร์ฟเวอร์ใช่ไหมแปลว่า Microsoft น่าจะต้องแบกต้นทุนเซิร์ฟเวอร์อยู่พอสมควรอาจจะมีโมเดล
ใช่ นั่นน่ะสิ
อะไรที่น่าสนใจออกมาต่อเนื่องหรือเปล่า
นั่นอันเนี้ยเป็น question mark มากว่าเขาจะแบกค่ processing ไปได้นานแค่ไหน
มันคุ้มไหมครับที่เขาจะแบก
ผมว่าตอนนี้ถ้าเป็นผู้บริหาร Microsoft เขาคงมองฝั่ง คือ Microsoft Microsoft เงินเยอะมากอยู่แล้วนะ เขามี product ที่ทำเงินเยอะ เขาสามารถมองเป็นว่าทำไงก็ได้ให้ผู้ใช้ครบพันล้านคนก่อนอะไรเงี้ย
อืมจริง
อืม เราค่อยคิดอีกทีนึง
Investment
คือระหว่างนี้เขาคิดไปแหละ เขาไม่ใช่แบบทิ้งไว้อย่างนั้นนะ แต่ว่าถ้าคิดไปแล้วยังไม่
<chuckles>
match กับการ growth ก็นั่งคิดใหม่ ผมว่าเขาคิดแต่ day one แหละ พวกนี้เขามีทีมธุรกิจที่เขานั่งคิดอยู่แล้ว แต่ว่าระหว่างนี้ที่ยังคิดแล้ว อย่างนี้ยังจะ work ไหม เดี๋ยวคนจะไม่พอใจหรือว่ายังไงเนี่ย เขานั่ง explore ไปเรื่อยๆได้
มีคำถามอันหนึ่ง เวลาที่ Copilot หรือว่าพวก AI พวกเนี้ยตัวช่วยอะครับ มีให้ใช้งานมากขึ้นอะผมอยากรู้ในมุมคนที่เราใช้จริงๆอะครับว่าเวลาเราพูดกับเขาอะเราพูดเหมือนเขาเป็นมนุษย์คนหนึ่งไหม เช่นเราใส่คำว่า please ไหมเวลาเราคุยกับเขาหรือเราแค่ give order ไปเหมือนเขาเป็นหุ่นยนต์อะไรเงี้ยครับใช่ไหม
ผมว่าส่วนมากจะพูดเป็นประโยคสั้นๆมากกว่า
ใช่
ไม่ไม่ได้ถึงกับ
สั้นใช่ไหม
please ขนาดนั้นนะฮะ
คือตัวผมเองเนี่ยผมจะห้วนมากอืม
อาจจะไม่ได้แบบขอประโยคยาวอืม
ข้อหนึ่งเลยคือมันจำกัดโทเค็นอ่ะแล้วถ้าจะต้องพิมพ์ยาวเนี่ยแทนที่จะไปพิมพ์ให้ให้มันสุภาพเนี่ย
อ๋อ เหมือนเราคุยกับเพื่อน
ผมเนี่ยพิมพ์ผมพิมพ์คำอื่นที่ที่มันจำกัดว่าสิ่งที่ผมอยากได้จริงๆใช่ว่าผมอยากได้โปรแกรมอย่างวันก่อนเนี่ยผมเขียนโปรแกรมอันนึงเป็นโปรแกรมแบบ monitor network เล็กๆเนี่ยครับว่ามีใครต่อเข้ามาเข้าเครื่องไหมต้องการ log นิดเดียวมันโปรแกรมสักห้าสิบบรรทัดเนี่ยแต่ว่าสิ่งที่ต้องทำก็คือบางทีก็คืออยากเติมไปประโยคอีกประโยคด้วยว่าขอแค่โค้ดอย่าเอาอย่างอื่นเพราะไม่งั้นเนี่ย AI เนี่ยเวลาที่เราคุยไปสั่งไปดื้อๆเนี่ยมันจะชอบจั่วหัวฉันเป็นแค่ AI นะ
<chuckles>
<laughs> เออแล้วก็จั่วหัวต่อท้ายอีกเยอะครับ
อยากคุยกับเรา
มันผมกำลังคิดว่าถ้าเราทำงั้นน่ะเพราะว่าเราต้องสื่อสารกับเพื่อนร่วมงานเหมือนกับที่เราสื่อสารกับ AI มันจะทำให้เรากลายเป็นคนที่พูดไม่ตรงกันไหม
ทำไมอ่ะผมว่าเราก็ aware นะว่าว่านี่เราคุยกับ AI อยู่ คือเรายังไม่เข้าถึงแบบหนังเรื่อง Her ที่ที่แบบว่าเราคุยเริ่มเริ่มเป็นแฟนกันแล้วอะไรอย่างเงี้ยครับ
<chuckles>
ครับ
เราก็ยังมองเป็นคอมอยู่ผมว่าประเด็นอันที่ใหญ่ที่สุดอันหนึ่งก็คือ Windows จะเปิดไฟล์ zip อื่นๆได้แล้วนั่นคือไฟล์
ฮะ
RAR ใช่ไหมครับอืมครับจริงๆแล้วมันเขารับอีกเยอะมากเขารับ format เยอะมากเพราะเขาบอกว่าเขาจะรับ
อืม อืม
format ทุก format ของของ Lib Archive
อาครับ
อืม
อืมก็เป็น
อันนี้นี่คือรอมา ยี่สิบแปด ปีเลยนะครับ
ใช่ใช่
อ่าแต่ผมว่าก็เป็นแนวทางของ Microsoft ยุคใหม่ที่เขาเป็นมิตรกับโลก Open Source มากขึ้น
ครับ
จริงครับ
อืมใช่ไหมเพราะว่าเพราะเมื่อก่อนเนี่ยก็โลกมันจะแยกกันอะว่า
ครับ ยังครับ
Microsoft ก็ Microsoft เลย Open Source ก็อย่ายุ่งกันอะไรเงี้ยพอหลังพอหลังยุค
อืม อืม
วี เอส Code ที่รองรับ Linux ตั้งแต่วันแรกๆเอ่อรองรับ
อืม
Docker รักยิ่งกว่าสิ่งใดๆอะไรเงี้ยอืม
<chuckles> ใช่เอาใจ developer เยอะมาก
อย่างไฟล์ RAR นี่ที่ผมเข้าใจนะก็คือว่าเขาอะอาจจะมาทีหลังอันนี้นี่ไม่ชัวร์นะว่ามามาก่อนมาหลังนะแต่ว่าเขาเด่นเรื่องบีบได้ดีกว่ามีอัลกอริทึมในการ encryption ที่ strong กว่าอะไรเงี้ยครับก็เลยมามาทีหลังแต่ว่าก็คือมันเป็นเหตุที่ว่าทำไมเราลง
อืม
Windows แล้วเราไม่พอใจกับ zip ทำไมเราถึงเอ๊ะต้องไปสรรหา .rar มาใช้เพราะว่าเราอยากจะบีบในในสมัยนี้เราอาจจะไม่มีปัญหากันนะครับว่าเออว่าเครื่องคอมเราฮาร์ดดิสก์มันเหลือๆอยู่แล้วอะไรเงี้ยไม่มีปัญหายกเว้นคนใช้ Mac นะแต่ว่าสมัยก่อนนะครับเราเราจะบีบไฟล์เนี่ยไฟล์เรามีจำกัดอะครับเพราะพีดิสมีนิดเดียวเนี่ยหรือว่าพื้นที่มีนิดเดียวเนี่ยเพราะนั้นเราก็ไปสรรหาเอาอยากใช้ RAR ผมมองว่าเป็นจุดที่ทำให้ RAR เกิดขึ้นมาได้แล้วก็คนรู้จักนะครับในการใช้แบบนั้น
ผมเข้าใจว่ายุคแรกๆเนี่ยฟีเจอร์ที่เด่นที่สุดของมันคือการแยกไฟล์
อืม
มันบอกได้เลยว่าจะเอาไฟล์อะไรกี่เมกอะซึ่งก็อย่างที่เติ้งบอกแหละครับว่าเมื่อก่อนก็คือ floppy disk หนึ่งจุดสี่ เมกแล้วบอกว่าอยากได้ หนึ่งจุดสี่ เมก ห้าสิบแผ่น
อุ้ยทันด้วยผมก็ทัน
เออ ผมลง Windows เก้าผมลง
อันนี้เป็น Advanced
Windows เก้า ห้าตั้ง
Advanced User เลยนะในการแบบ split
สามสิบห้าแผ่นป่ะเมื่อก่อนอ่ะ
ครับ
ใช่
ใช่ป่ะแล้วมันจะเสียแผ่นที่สามสิบเว้ย
จริงจริง
ถ้า ถ้าเสียไฟล์หนึ่งที่เหลือจะเปิดไม่ได้หมดเลยด้วย ก็
อืมครับ
ลำบาก เราก็เราต้องเก็บต้นฉบับที่
ใช่
ที่ฮาร์ดดิสก์เราไว้ก่อนนะ แล้วเราถ้าเสียเราค่อยไปวิ่งเอาแผ่นนี้มาเติมเอาอะไรเงี้ยครับ
อืม
โอ้นี่ยุค ยุคเก่ามากเลยนะ
อ่าแต่ว่ามันก็ทำให้เขาได้ความนิยมมันมาอยู่เรื่อยๆมันมันจนทุกวันนี้นะครับ
อืม
ครับ
แล้วก็ยังมีคนใช้ยังมีคนติดอยู่ว่าต้องเปิดไฟล์ RAR ก็โอเคในที่สุดเราก็จะเปิดได้แล้วไม่ใช่แค่เปิดได้แต่จริงๆแล้ว Microsoft บอกว่าจะจะให้สร้างไฟล์ได้ด้วยเผื่อจะ
อื ม
อืม
ชอบมากอืม
ก็คือจริงๆมี part ทั้ง
ก็
ทั้งการเปิดทั้งการสร้างใช่ไหมครับ เรา
อืม
เราจะทำ support ทั้งสองฝั่งเลย เรามีอีกตัวหนึ่งป่ะครับพี่ริวที่เป็นตัว ตัว WinDev ใช่ไหม ตัว Dev
อ่ะ
Dev Home หรือเปล่ากับ
Home
Dev
Dev
อ่า
Drive
Home ครับ Dev Home จริงๆแล้วมันเป็นแค่โปรแกรมแสดงข้อมูลใช่ป่ะแต่ว่า
อ่าเป็น dashboard อืม
อ่าแต่จริงๆแล้วเราพวก dev เนี่ยจะติดนิสัยใช้ dashboard คล้ายๆกันคืออยากรู้ ซี พี ยู อยากรู้แรมตัวเองตลอดเวลา
อ่าใช่ใช่
คือเวลาเปิดมาแล้วมองมุมจอแล้วไม่เห็นว่า ซี พี ยู ฉันเต็มหรือยังเนี่ยมันมันจะหงุดหงิดใจอันนี้ก็เลยว่าโอเคชอบนักก็เอาให้
ยังใช้ไม่เต็มประสิทธิภาพเหมือนยังใช้ไม่เต็มประสิทธิภาพเครื่องแบบเราจะ happy ถ้ามัน
ไม่คือคืออย่างผมเนี้ยผมจะเป็นว่าเครื่องอยู่ๆมันอืดเนี่ยผมไม่รู้ว่าเว็บมันอืดจริงๆหรือว่าเพราะว่าไอ้ service ที่ผม run test อยู่เนี่ยมันกินแรมหมดเครื่องแล้ว
ใช่
อืม
ครับ
เมื่อก่อนเราต้องแบบเปิด Task Manager แล้วก็ต้องสลับแท็บเอาเพราะว่ามันอยู่คนละหน้ากัน
อืม คือเราใช้เราใช้งานไม่เหมือนมนุษย์คนปกติอ่ะเพราะฉะนั้นแล้วบางทีแบบอย่างเราอย่างผม
แสดงว่า
test เว็บอยู่เงี้ยบางทีแบบเราทีมี bug บางอย่างมันมันติด loop ไปแล้ว
อ่า
ซี พี ยู เด้งร้อยแล้วเราก็ปล่อยมัน test ไปเอ้ยนั่งนั่งอ่านเว็บไปเรื่อยๆระหว่างเรามัน test เว็บอย่างเงี้ยเราก็ไม่รู้ตัวบ่อยๆ
ครับ
พอดีได้มีโอกาสลองใช้ตัว
งั้น
Preview แล้วอ่า
อืม
อ่า
ฟีเจอร์ยังไม่เยอะแต่ว่านึกภาพว่าถ้าในอนาคตมันรับ plug-in อะไรแบบนี้ครับ แล้วมันสามารถปลั๊กพวก Chrome Dev Tool เข้ามาในตัวหรือว่าแบบ Docker Monitor เข้ามาในตัวอะไรแบบนี้โอ้มันจะสะดวกมากเลยเพราะเปิดฝั่งหนึ่งหน้าจอหนึ่งเป็น Monitor แล้วก็อีกฝั่งหนึ่งเป็น Development ที่เรากำลังทำอยู่
อย่างโมเดลของ Dev Home เนี่ยผมว่าความน่าสนใจก็คือ Microsoft เนี่ยมีบทเรียนจาก PowerToys
อืม
อืมที่ PowerToys เขาก็เสนอฟีเจอร์ให้อยู่ก้อนหนึ่ง แต่ปรากฏว่าเขาเปิด Open Source แล้วเขารับฟังเสียงคนเยอะมาก มันเหมือนเป็นประตูที่ Microsoft บอกว่าจะฟังเสียงนักพัฒนาข้างนอกจริงๆอ่ะแล้วเราก็ได้ฟีเจอร์ใหม่ๆ ซึ่งฟีเจอร์หลายตัวก็เป็นคนนอกที่เสนอเข้าไป อาจจะเป็นคน
อืม
Microsoft ทำเอง หรือว่าจะเป็น patch จากคนนอกเลยเพียวๆก็ตามทีครับ มันทำให้บอกว่าคุณไม่สามารถเพิ่มฟีเจอร์เข้า
อืม
core Windows ได้ แต่ว่าคุณสามารถมาเพิ่มแปะๆตรงพวกนี้ได้ อย่างช่วงหลัง PowerToys ก็อะไรนะ ตัวแก้ host file ซึ่ง dev ใช้กันเยอะมาก
ครับ
จริงฮะ
แล้วก็อีก plugin หนึ่งก็น่าจะเป็นตัวที่มีอยู่แล้วก็คือตัว Git ใช่ไหมครับ ที่เขาเพิ่มมาในตัว
อืม
dashboard ก็คือจะนอกจาก ซี พี ยู แล้วเราเห็นตัว Git ด้วย
มันมีจุดน่าสนใจอย่างนี้ครับ ก็คือว่ามันรวบรวมโปรแกรมที่เกี่ยวกับ Dev เนี่ยมาให้เรา install กด install ได้เลย แล้วก็มี Git ใช่ไหมฮะนี่น่าสนใจอีกอย่างคือมันคือมี pre-install script ก็คือเราสามารถเขียนสคริปต์ที่แบบว่าจัด environment ของการ Dev ของเราไว้ล่วงหน้า แล้วเราก็ไปใส่แล้วก็สั่ง install ตามสคริปต์ได้อะไรเงี้ยสะดวกดีครับ
อันนี้ใช่ตัวตัว Winget ป่ะครับ หรือว่าอีกตัวหนึ่ง
อ่ามันไปเรียก Winget อีกทีครับ แต่ว่ามันรันสคริปต์ใน Dev Home ได้
อ่า โอเค ก็มีเรา config เป็น YAML ไฟล์เลยอย่างนั้นเลยป่ะครับ
ใช่ใช่ config เป็นแบบว่าปกติเวลาเราจะเริ่ม development เนี่ยมันต้องไป set up นู่นนี่นั่นยุ่งยากใช่ไหมแต่เมื่อก่อนก็ต้องไปเขียนสคริปต์เป็น
ครับ
batch script หรือว่ามีคู่มือ config อะไรแบบเนี้ยอันนี้มันเขียนสามารถเขียนเป็น วาย เอ็ม แอล แล้วก็ตั้งไว้ให้รันได้เลยอะไรประมาณนั้นแล้วก็
อ่าก็เป็น
อืม
เป็น
พร้อมใช้อะไร
เป็นสายแบบ
ครับ
Dev ที่ต้องต้องมีสคริปต์ทุกอย่าง
dev คนเดียว อ่า
ครับ
ช่วยให้
ก็คือ benefit เรื่องเรื่องเรื่องเวลาในการ set up environment ในการที่จะจะ
ใช่
dev ขึ้นมาสักทีหนึ่งก็ใช้งี้ได้เลย หรือว่าถ้าเราบอกเราเราทำบนเครื่องเราผ่านแล้วนะ
ใช่
เครื่องเพื่อนไม่ผ่านเอาเอานี่ไป โอเค ไปเตรียม environment เดียวกันได้เนาะเหมือนกับว่านอกจากเรื่อง AI เนี่ยเขาก็มีเรื่องอื่นด้วยใช่ไหมครับก็คือเรื่องตัว dev แล้วก็เรื่องตัว WinRAR เนาะที่เขาทำมาให้
จริงๆแล้วมีอีกข่าวเล็กๆนึงก็คืออย่าง Microsoft เนี่ยเขาอัปเดตแพลตฟอร์มที่เป็น ARM ของเขาอะครับเขาเขาพยายามเขาพยายาม support ARM มากขึ้นเรื่อยๆ
อ่า
ช่วงหลังเราเห็นโน้ตบุ๊กขายในไทยเนี่ยสักรุ่นสองรุ่นแล้วมั้งนะครับ แล้วจริงๆเขามี Dev Box ของเขาด้วยที่รองรับชิป
อืม
ARM ได้ ซึ่ง
อืม
คล้ายๆ Mac ที่ย้ายมาแล้ว
ที่ผมหาอยู่เลยนะว่าโน้ตบุ๊กที่ support ARM นะครับมีมีแล้วใช่ไหมครับ
น่าจะมีขายในไทยแล้วนะครับ ไม่แน่ใจเหมือนกัน แต่ว่าเขาตัว Microsoft เองเนี่ยขาย Dev Box โดยตรง
อื
อืม
ตัวตัว Dev Box น่าใช้ดีนะถ้าจริงๆแล้วสวยดี
ม
<laughs> ถือว่าเป็นดีไซน์ที่สวยดีเลย
โอเค ต้องยอมรับนะมันเป็น Dev Box จริงๆนะ คือซื้อมาเนี่ยอย่าหวังว่ามันจะใช้ได้เนียนขนาดนั้นนะ แต่ผมมาใช้
ได้
Mac เนี่ยบอกว่าเนียนๆเนี่ย แต่ว่าวันดีคืนดีก็เจอปัญหาอยู่บ้าง
Dev Box นี่มันต้องต้องเป็นบน ARM ด้วยใช่ไหมครับหรือว่าบนบน Intel ก็ได้
ไม่ มันเป็นเป็น ARM อยู่แล้ว มันไม่ใช่บน ARM ครับ Dev Box คือคำว่า
เป็น ARM อยู่เลย
ARM เลยครับ มันเป็นโมเดลคล้ายๆ ตอน Mac จะย้ายมา ARM แล้วก็ขายบล็อกที่เป็น ARM มาก่อนให้นักพัฒนาไปลองก่อน
อ๋อ ปกติผมใช้แต่บน ยู ที เอ็ม บน เอ็ม ทู อะไรเงี้ยครับแล้วก็จะได้ใช้ ARM ได้อย่างเงี้ยนะ
จริงๆแล้วมีฝั่ง Azure ค่อนข้างเยอะนะครับ ก็เป็นอันหนึ่งที่ Microsoft เนี่ย Book of News ของเขาเนี่ย เวลาเขาประกาศข่าวงานนึงเนี่ย หนังสือน่าจะหนาแบบ สี่ห้าสิบ หน้าครับผม แล้วเขาพูดได้ไม่หมด แต่แถวนี้ก็จะพูดก็จะสนใจกันเรื่องของ AI เป็นหลักนะครับ ก็ขอบคุณทุกคนที่ติดตามรายการในตอนนี้นะครับ แล้วก็ไว้เจอกันอีกทีหนึ่งนะครับ สวัสดีครับ
ครับ
สวัสดีครับ
อืม
ครับสวัสดีครับ